มาส่งเจ้าไว้ส่ำนี้ล่ะ สบายดีจ้า สบายดีพี่น้อง สบายดีสู่คู่สู่คน สวัสดีตอนเช้านะคะ ตื่นมาออกกำลังกายตอนเช้าๆ พี่น้อง 6 โมงเช้าจ้า บ่ได้ลงของดอก ลงของก็บ่ได้ปลาพี่น้อง สิมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานให้มันแล้วมันทั่ว ให้มันแล้วทั่วดอก <laughs> สิมา ฝนตกแฮงมื้อก่อนนะกะ ดาวเรืองเฮาล้มเพิ่มอีกแล้ว ดาวเรืองเฮาล้มเพิ่มไปแล้ว ก็เลยสิมานัดพี่น้อง แนมเบิ่งหญ้าสีเขียว ป้า แนมมาทางพี้ บรรยากาศสีเขียวๆ บ้านสวนของเฮานี่ พี่น้องแนมไปเห็นบ่ สีเขียว ถ้าตัดหญ้า มันขึ้นอีก เฮาก็ตัดอีก มันเป็นสีเขียวราบๆ งามเนาะ นี่บนทางเดินของเรา ตื่นมา ดาวเรืองสุดยอดจริงๆ ป๊า พี่น้อง จะเบิ่งในดอกดาวเรืองนะ ความว่างาม งามแท้งามบ่า งามเกิน มันล้มลงก็สิมัดขึ้นงาม แต่ก็สิเข้าไปซื้อปุ๋ย ซื้อปุ๋ยมาใส่ ให้ดาวกระจายงามต่อบัดนี้ ในเมื่อดาวเรืองเฮางามแล้วดาวกระจายก็ต้องงามพี่น้องนะ ฝากเข้ามาเบิ่งมาชมเป็นกำลังใจให้พอลล่าเนี่ยพี่น้อง สู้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  ถึงไม่มีคนดูเราก็ถ่ายเหมือนเดิม สู้ๆ ป๊าบ นี่ผู้ใดก็บ่มาซื้อดอกดาวเรืองข้อยนี่ มันเป็นหน้าฝนพี่น้อง มันเลยแบบบ่มีคนซื้อ ป๊าบ ดอกความว่างาม เหลืองเบิดทีบ ดาวกระจายก็กำลังเริ่มขึ้นแล้ว เธอต้องได้ฝุ่นจักนิด แล้วเธอก็ได้ปุ๋ยจักนิด เธอก็จะขึ้นนะคะ นี่แหละ ปลูกต้นไม้แล้วเราก็ต้องดูแลพี่น้อง ปะมันล้มอยู่เนี่ย ป๊า มึงเนี่ย ความงาม งามแท้งามหว่า ข้างหลังเหลืองเออเฮออยู่ งามบ่พี่น้อง ทั้งงามทั้งหอมเลยพี่น้องเอ้ย งามทั้งหอม ทั้งงามทั้งหอมนะจ๊ะ ไปดูต้นไหนที่มันล้ม งามแท้เด้ ดาวเรืองเอ้ย ปอ ดอกมัน มันล้มอยู่แล้วพี่น้อง ยอขึ้นมาน่ะหนักหนัก ยอขึ้นมาหนักคือ ตัดสั้นพุทธจัก ทับอยู่ไสซู ไปกับไผแน่
เออ
ไผแน่
โน้นนี่นางอ้น
ทับอยู่ไส
ฮะ
สิทับอยู่ไส
ไปทับอยู่คึมแล้ว
ว้า ไปไกลแท้
น่าอีหลา
ไปรถ ไปรถ ไปรถเฮ็ดเวียก ไปรถเฮ็ดเวียก
บักหลาไปว่าหนูไปนำบักหลา
จักบ่เห็นมันไปได้หลายบ่
จักแม่ แม่ชี้บักหลาไปทำให้พักหัว
บ่รู้ หักซ้ำ จะได้ จะไปใส่แจกันไว้ก่อน ว่าสิไปทับแมงขับ นัดเพิ่นเมื่อวานนี่ เลยว่า โอ้ย เฮ็ดเวียกก่อน มื้อนี้สิเฮ็ดเวียก
พี่อ้ายมึงได้เห็ดปวกอันมาจูมมัน
ฮะ
เพราะพี่อ้ายมึงได้เห็ดปวกมา พี่อ้ายมึงดูวันเลยได้มาจูมมัน
เห็ดปวกหยัง ปวกจิกบ่
ดำแหละ
ปวกจิกบ่
หากบ่ได้ไปหา หากสิบ่หลาย หมู่ใหญ่ หากเทิงฟ้าลาย กว่ามันสิออกหลายอยู่จ้ะ
เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้อง
เทิงฟ้าลายสิออกหลายอยู่จ้ะ
จักว่าคนมาได้หาเนาะ เห็ดปวกออกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันนี่ ฮากมันหน่อยเนาะพี่น้อง ฮากมันหน่อย บัดต้นมัน ดอกมันหนัก มันล้ม ต้นดอกดาวเรืองนี่ส่วนใหญ่อยากล้มนะ ฮากเพิ่นอยากหน่อย ดอกมันหนักหนัก พอจังล้ม แล้วดอกไปปุ้มอยู่ ฮากก็น้อย พี่น้อง ดอกอันนี้ข่อยกำลังเริ่มแตกคือกันแล้ว จักหน่อยตัวนี้ออกแห่งสิงามแน่นี่ ดอกตัวนี้ออกแห่งสิงามนี่ สุดเหล่งเลย ป๊า พอมันเป็นดอก มันสิเป็นพุ่มดอกแดงๆ สีเลือดงาม เต็มสุดนี่เลยพี่น้อง มันกำลังแตก จักว่าสิออกดอกแล้วบ่จ๊ะ แตกออกดอกมันสิเป็นพุ่มงาม ต้นนี่นะ มันสิเป็นพุ่ม เห็นบ่ ใบมันก็ใหญ่งาม สิเป็นพุ่มงาม ว้า เพิ่นได้กินฝน นี่เพิ่นกำลังงาม ส่วนดอกดาวเรืองเฮานี่ ความงามนี่บ่ต้องเทียบไผ ปุ๊ เหลืองสุดทีบพี่น้องจ๋า งามแท้งามว่า จะเบิ่งแหน่ดอกมันนะ แต่ดอกปุ้มๆ ใหญ่ๆ ทุ่งดาวเรืองเด้อ ป๋อ ทุ่งดาวเรือง ทุ่งดาวเรืองพี่น้อง งามแท้งามว่า อ๋อ ทั้งโตเก่าทั้งโตใหม่ออกเหลืองเต็มทีบเลยพี่น้อง บ่มีผู้ใดมาซื้อข่อยได้บ่ บ่ได้ว่าสิปลูกขายดอกพี่น้อง ปลูกประดับ <laughs> ก็เลยเห็นมันได้ผลผลิต เผื่อคนอยากซื้อแล้ว โอ้ย อยากขายว่าซั่น เท่าไรก็ขาย ว่าสิมาซื้อ มาซื้อเด้อ วันนี้จะทำงานซักผ้า ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยต้นไม้ ว่าแดดออกแล้ววันนี้นะ ความสวยความงามของบ้านเรา นางดีใจแต่พวกต้นไม้นางแตกยอดนั่นแหละ เพราะว่าต้นไม้แตกยอดมันบ่งบอกว่าต้นไม้เฮากำลังสิเติบโต อย่างต้นมะเกี้ยงต้นนี้ก็กำลังเติบโต บ่มีศัตรูพืช และยังจะเอามาฉีดให้ต้นมะกอกน้ำ ในต้นนี้ก็กำลังแตกยอดคือกัน เพราะนะฮะก็ใส่ขี้หมูไปเนาะ ลิ้นจี่ก็แตกยอดแล้วจ้า ต้นมะกะทันก็งามงาม สิเป็นสายพันธุ์หยังเด้ พุทราก็กำลังสวย นี่กำลังออกดอก เอาฮอร์โมนมาฉีดแต่บัดนี้ ฉีดฮอร์โมน มะนาวกำลังแตกยอด มะทันก็กำลังแตกต้นใหญ่ กำลังออกยอดใหญ่นี่พี่น้อง ใบมนลงครึ่งอยู่ ใบมนลงครึ่งอยู่นี่ มาส่งเจ้าไว้สันลา พี่น้อง กะสิฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามพี่น้อง ขอบคุณนะที่เข้ามาชมพอลล่านะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยว ทั้งซักผ้าทั้งอย่างนั้นมื้อนี้เราจะทำงานบ้านจ้า สบายดีเด้อ สวัสดีทุกคน